โอ๊ย Hello เข้ามาเข้ามาเข้ามา
คือเมื่อกี้กดเปิดประตูไม่ได้
เมื่อกี้แบบพยายามจะเปิดประตูอะไรนึกว่าจะมาเข้ามาข่มขืนฉันหรอเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเปิดให้ก็ได้ใจเย็นเจนนะถอดรองเท้าดิจ้า ทำตัวเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลย
เป็นไงครับแบงค์พูดถึงเหรอ
เพิ่งมาถึงคอนโดคีนะอากาศร้อนนะ
เจ็บไหมครับ
ก็ดีครับตื่นเต้นอ่ะไม่อยากดู
วันนี้เรามาทำอะไรครับมิน
วันนี้มาดูคะแนน O-NET
ที่เขาล็อก login เฟซบุ๊กทิ้งไว้ครับเราต้อง แย่งเล่น
สอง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 
ไอ้ทำไมอะทำไมอะ
แอบดูใครบ้างแอบดูแอบดูแชท
อะไรไม่มีไม่มีอะไร
หรอ เปล่าแอบแอบอยู่ในไลน์
ไม่มีไม่มีไม่มีความลับค่ะ
ทำลายเพื่อนแต่เดี๋ยวเฟซเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
มีแบงก์กับเจมส์ใช่ป่ะที่ไปสัมภาษณ์มาสวมาใช่ป่ะ
ใช่
เป็นไงมั่ง
ก็ดีดี
คณะอะไรนะ
คณะนวัตกรรมสื่อสารสังคม
อ๋อแล้วรับเยอะไหม
รับสิบเอ็ดคน สัมเยอะ
อ๋อแล้วเจมส์อ่ะ
อ่าเอกประวัติศาสตร์
อ๋อแล้วคนสอบเยอะไหม
ประมาณแปดสิบอะรับสามสิบ
โอ้ คัดโหดนะเออแล้วอย่างมินนี่เอ้ยก็เห็นเพิ่งไปไปเที่ยวมาใช่ไหมชีวิตดีไปเที่ยวไหนนะ
ไปยุโรปไปไปเช็กกับออสเตรีย
อ๋อ เห็นแบบดูมีหิมะไหม
ไม่มีไม่มีแต่เย็นมากคือแบบกลับมาไทยนี่แบบ
คนทางนี้ร้อนมาก
ร้อนไม่ไหวแล้ว
แต่ว่ามินกลับมาวันที่เขาประกาศ O-NET พอดีเลยนี่ใช่ไหม
ใช่
นี่ดูมีนกันยังมีนคะแนน
แต่มีมันดูแบบไม่สูงนะ
มีนมีนลด
ไทยต้องไทยต้องแค่ไหนถึงเรียกว่าเยอะ
คือว่าเจ็ดเจ็ดสิบป่ะ
เจ็ดสิบอ่ะ
จะถึงไหมเนี่ย
ไทยเจ็ดสิบแล้วสังคมอ่ะ
สังคมหกสิบก็เรียกว่าเยอะแล้วอะ
น่าจะผิดเยอะอยู่อ่ะสังคมเนี่ย
แล้วแบบอย่างวิชาวิทย์กับเลขอะรู้สึกวิทย์
วิทย์กับวิทย์เลขไม่เอาแล้วแบงค์มั่วเลยสองวิชา
วิทย์วิทย์วิทยาแต่ว่าเลขมันต้องแบบรีบทำ
อ่ะน้องพี่มินเก้าสิบ
จะเอาจะเอาอะไรกับ
เอาเอาเอาหนึ่งร้อยไหมคะ
หนึ่งร้อยไม่ได้
หนึ่งร้อยสามร้อยหนึ่ง
ไม่ใช่
คือที่นั่งนั่งมันอยู่นี่เด็กสี่เรียนนะ
เออนั่งบวกเลขไปห้าสิบคนมันก็บวกมันไม่มีคำตอบ
เนี่ยหนึ่ง
ใช่เหรอนี่นั่งบวกกับสายได้คำตอบนะ
ก็ดีแล้วนี่แบบนั่งบวกไป
ใครมีเปอร์เซ็นต์ต้องใช้เยอะบ้างในสี่คน
แบงค์กับแบงค์กับเจมส์เลยครับ โอ้ย
แต่ก็ลุ้นแทนนะลุ้นแทน
ตื่นเต้นอ่ะ
จะดูเลยไหม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ไม่ต้องดูแล้วปิดคอมปิดคอมมากลับบ้านเลย
ดูดูเหอะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะ
ดูเหอะอยากดู
ดูเลยไหมดูเลยไหมพอไหมพอไหมใครดูก่อนไหวถูกไหมทำไมเราดูก่อนนะ
จะบ้านไป
มันจะวาดเหรอเออ
ดูในมันมีลิงก์มา
อ่ะดูผลตรงไหนอ่ะ
สอนสอดีกว่า
เออสอสอดีกว่าเฮ้ยแต่ว่าเขาเพิ่งโดนไฟไหม้มาใช่ไหมสงสัยว่าแบบทำไมถึงเกิดไฟไหม้งง
มีเด็กไปเผาหรือเปล่า
ไม่ใช่
เจมส์นี่แหละเจมส์ไม่เผามา
เหรอเออกูเผาเอง
อ๋อมันจะขึ้นเลยไหม
อ๋อไงเข้าเลย
ห้าเก้าเราเราต้องเราต้องดูก่อนเหรอจริงเหรอ
เอาชั้นมหก
ใส่เลข
อ่ะลืมไม่ได้นะ
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับกรีน
กำลังใส่เลขกรอกข้อมูลส่วนตัว
พร้อมกด
แล้วพอกดสอบถามมันจะขึ้นเลยใช่ไหม
ได้แหละ
รับไม่ได้อ่ะรับไม่ได้
พร้อมค่ะเจมส์
ไม่อยากดู
ใครกดใครกด
อ่ะพร้อมนะอ่ะปิดเลยปิดเลย
พร้อม
สองหนึ่ง
ตอนนี้คะแนนขึ้นมาแล้วเหรอหรือว่าไง
ขึ้นแล้วเมื่อกี้คือแบบผม
ไม่อยากดู
มันมี delay ด้วยอ่ะ
โอ้เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่งเห็นหมดแล้ว
รับไม่ได้อ่ะ
แม่งเห็นหมดแล้ว
ค่อยเลือกค่อยเลือกทีละอันนะว่าจะดูอะไรก่อน
ได้นะ
ภาษาไทยนะ
ไม่อยากดู
แปดสิบใช่ไหม
โอ้
เยอะอยู่นะเจ็ดเก้า
ต่อไปวิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์ไม่เห็นแล้ว อันนี้เห็นแล้ว
อยากดูไม่ได้
เปิดเลยเปล่า
เปิดเลยเปิดเลย
เรียกทีน้องเอง
พร้อมไหมพร้อม
เรียกทีน้องเองไม่เห็น
หนึ่งสองสาม
โอ้คะแนนหรือเศษแรกอะนี่ก้าวถูกไปกี่ข้ออะโอ้โหเก่งมากทำไมจะก้าวผิดแบบก้าวโอ้โห
คือคือคือเราเน้นไทยสังคมอังกฤษใช่ไหม
ใช่เราเป็นเด็กสาย
เราเป็นสายศิลป์
วิทย์นะวิทย์วิทย์
รับไม่ได้คะแนนมันแย่มาก
ต่อไปคะแนนต่อไปวิชาอะไร
วิทย์ครับหนึ่งสองสามสี่สิบโอเค
ก็โอ้โหมันก็มันก็แย่อยู่ดีนะ
สังคม
สังคมก็ไม่ค่อยอยากดูไม่ค่อยได้
สองสามสี่สี่
โอ้โห
อังกฤษเนี่ยได้เยอะๆแหละ
ได้เยอะนะ
สองสามไปสิบสองโอ้เยอะแล้ว
อ๋อแต่หวังหวังมากเลยเนี่ยอ๋อเลขมันแย่มากเห็นดูอายอ่ะอายรับไม่ได้อ่ะ
โอ้ยนี่ก็กลัวนี่ถึงไหมเนี่ย
โอ้ my god ทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้อาจารย์เลขต้องผิดหวังในตัวกรีนมากๆแน่เลยโอ้ยรับไม่ได้อ่ะรีบไปรีบ
เฮ้ยแต่วิชาอื่นเยอะเยอะ
เรารีบปิดแล้วไปดูคนอื่นต่อ
แปดสิบสองจุดห้าเห็นป่ะ
อ๋อรับไม่ได้
เยอะแล้ว
อ๋อดูคนอื่นต่อ
เป็นไงบ้างคะแนน
ช็อกอ่ะช็อกมากอะไรอ่ะเสร็จได้หรออะไรหรือว่าเป็นอายุกรีนใช่ไหมอะไรอ่ะมันน้อยมากน้อยกว่ามีประเทศอีกอ่ะมันก็น่าช็อกอะแต่ว่าเราก็เป็นเด็กสายศิลป์เนาะก็ก็ต้องยอมรับผลกรรมของตัวเองค่ะว่าเราไม่อ่านหนังสือไปสอบเองค่ะก็ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าวิชาที่เราคาดหวังก็พอได้ค่ะก็ก็โอเคค่ะ
แบงค์เป็นไงครับคะแนนของกรีน
ผมไม่อยากวิจารณ์เขา ผมไม่อยากวิจารณ์เขา
คะแนนตัวเอง
ใช่
สำหรับภาพรวมคะแนนของกินคืออย่างวิชาภาษาไทยถือว่ากินก็พอใจ เพราะว่าได้มันได้เกินครึ่งแล้วก็ได้แบบตามที่เราคาดไว้ แล้วก็คณิตได้ก็คือได้เลขได้เลขน้อยมากๆ น้อยแบบไม่คิดว่าจะได้เท่านั้นนะก็คิดไว้แล้วว่าจะได้น้อยแต่คือแบบเท่านั้นมันก็น้อยไปป่ะก็แบบช็อกเบาๆแล้วก็วิเขินเพื่อนที่นั่งดูด้วยกัน แล้วก็แบบพี่ทีมงานที่นั่งถ่ายก็แบบ ไม่บอกได้ไหมอะอายมากเลยค่ะแต่ก็กินก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว ก็ได้คำนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่คิดว่าได้เยอะกว่านี้ก็ดีนะ <laughs> แล้วก็ต่อไปก็เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็ถือว่าไม่ไม่น้อยสำหรับคนที่เตรียมตัวไปน้อยสำหรับกินก็โอเคสำหรับวิทย์ค่ะสังคม สังคมกินก็ไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดอยู่แล้ว ก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแบบเกือบครึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเอ่อ อย่างที่ด้วยความที่เราสอบทุกสนามไม่ว่าจะเป็น gat หรือเก้าวิชามันมีวิชาภาษาอังกฤษหมด แล้วแบบคะแนนมันได้ไม่เหมือนกับที่เราคิดไว้อะก็ก็มีผิดหวังนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร เรารีบปิดแล้วไปดูคนอื่นอยู่ไหมรับไม่ได้ดูนานๆแล้วแบบ
อ่า
ต่อใครต่อ
ใครต่อใครต่อ
มินมินแบบเอาแบบเบรกเบรกด้วยแบบว่า
ต่อไปดูคะแนนของใครเลย
ต่อไปจะดูคะแนนของมินค่ะ พอไหมพอไหม
ตื่นเต้น
แอะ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 
จะเห็นปะจะเห็นปะ
หนึ่ง
สองสามแอะ โอ้
เราไม่เห็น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 
ดูลง
เราจะเริ่มต้น
ภาษาไทย
ภาษาไทยค่ะ
เอาเลยปะเอาเลยปะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองสาม
แอะไม่ดู
แปดเก้าโอ้ จุดห้าเลยนะ
เดี๋ยวนี่อยู่สายวิทย์ใช่ไหมคะนี่คือสายศิลป์เลย
ไม่อาจจะแบบฟุก
เยอะมาก
ไม่ฟูก็แต่ได้เยอะได้อยู่นะเกือบเก้าสิบเลยอะ
เยอะมาก เลขเนาะ
ต่อไปเป็นเลข เก้าสิบบวกแน่เลยค่ะพี่มิน
ลุ้นกันไหม
ห
ผิดกี่ข้อคะ
สองสาม
โอ้ย
เราไม่ควรนั่งด้วยกันอ่ะ
เก้าห้า
ห้า
สอง
เผลอๆนะคะแนนเราสามคนบวกบวกกันไม่ได้ครึ่ง
เออ มีไม่ได้
ครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้
แต่คะแนนโหดมาก เก้าสิบห้า โอ้ทำไมไม่เอาเต็มอ่ะ
ก็ผิดไปสองข้อไง
นิดเดียวก็เกือบได้เต็ม
ผิดอะไรไม่รู้จำไม่ได้
โอ้แต่โหดมาก
ผมคะแนนแบบ
น่าจะผิดกลาง
โอ้โห
การแบบโอ้
วินนะ
เหนื่อยเลย
ๆไม่อยากรู้
หนึ่งสองสามโอ้ก็เยอะอยู่ดีอ่ะ
ก็กลับบ้านกลับบ้าน
จะเอาเยอะทุกวิชาใช่ไหมไม่ดูแล้วกดปิดกดปิด
กลับบ้านกลับบ้านเตรียมกลับบ้าน
เออกลับบ้านกลับบ้าน
หนึ่ง
ต่อไปสังคม
หนึ่ง
สังคมมันจะได้
อ่ะอ่ะคิดว่าจะได้เท่าไหร่
คิดว่าน้อยอ่ะ
น้อยเท่าไหร่
เพราะว่าเพราะว่าทำไม่ได้จริง
น้อยน้อยแบบหกสิบแปดสิบ
เออหกสิบ
ไม่น้อยของนี่คือหกสิบเว้ยแปดสิบนี่คือ
ดูนะ
อ่ะดูหนึ่งสองสาม
ห้าสิบเอ็ด
โอ้ย
ก็ก็ไม่เยอะแม้บอกหกสิบ
ห้าสิบเอ็ดก็เยอะนะ
อังกฤษอังกฤษ
อังกฤษอ๋อนี่ก็ได้เยอะนะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อยู่สายอะไร
โอ้
เราอยู่สายสิบแล้วเราแพ้เขา
โอ้ยอมแพ้แล้ว กลับบ้านแล้วนะดูแล้ว
แต่คะแนนโหดมากเลยอ่ะ จะต้องปรบมือให้เขานะคะ
โอ้โห กินน่าจะให้มินเปิดเว้ยแล้วเราก็ค่อยๆ drop ลงตามลำดับ
อันนี้อันนี้อับอายอับอายมากเลยโอ้โหสุดยอดเยอะได้เยอะมาก
ก็สังคมก็ได้น้อยไง
โอ้ขนาดได้น้อยยังได้เยอะกว่าเราอ่ะโอ้โห
แล้วเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
โอเคไหมคะแนน
โอเค
โอ้โห อย่างนี้เรียกไม่บอกสิผิดหวังอะบอกสิผิดหวัง
ผิดหวังมากเลยทำไมถึงได้น้อยทำไมถึงไม่ได้เต็มอย่างนี้เหรอ
มันใช่แล้วประตูห้อง
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยว
คนจะหมั่นไส้เรา คือมันน่ะไม่ค่อยได้ซีเรียสกับ O-NET เพราะแบบไม่ไม่ได้เตรียมตัวด้วยหวังแค่เลขว่าแบบอยากได้ เก้าสิบ บวกอะไรเงี้ยที่เหลือก็ยังไงก็ได้เรื่อยๆค่ะภาษาไทยก็ดีกว่าที่คิดค่ะดีกว่าที่คิดเยอะเพราะมินคิดว่าแบบภาษาไทยไม่ค่อยได้ เพราะมันเป็นแบบมีหลักภาษาด้วยมีแบบการการอ่านมันน้อยกว่าแบบพวกเก้าวิชาหรือว่า gat อะไรเงี้ยมันก็ยากกว่า เลขจริงๆงั้นก็ก็ตอนนี้กำลังงงอยู่ว่ามันผิดอะไรอีกข้อหนึ่งแต่ก็ก็โอเคค่ะรับได้อยู่ไม่ไม่ไม่แย่
พอใจไหมในวิชาเลข
ก็ถ้าถามว่าพอใจแบบเอาที่พอใจเลยมันก็คงไม่หรอกเพราะว่าเราคาดหวังไว้สูงกว่านี้ แต่ว่าถามว่ามันแย่จนแบบรับไม่ได้มันก็ไม่ใช่ มันก็อยู่ในจุดที่แบบโอเคสำหรับเราวิทย์จริงๆวิทย์ไม่ค่อยคาดหวังอะไรมากเพราะมันทำไม่ค่อยได้แบบรู้ตัวเลยตั้งแต่ทำ <laughs> ทำไม่ค่อยได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วน สังคมสังคมแบบเหมือนเข้าห้องสอบแล้วรู้สึกว่าเหมือนไม่มีความรู้อะไรเลยอะมันแบบ <laughs> เหมือนไม่ได้เรียนมาก่อนอะแบบอยากจะบอกแบบน้องรุ่นต่อไปมากว่าแบบโอ๊ยถ้าอยากสอบสังคมได้คะแนนดีก็ไปเรียนใหม่มาตั้งแต่ปหนึ่ง อังกฤษอังกฤษค่อนข้างโอเคโอเคแล้วเพราะว่ามินก็มินก็อยากได้อยากได้เก้าสิบ up ซึ่งจริงๆมันได้เก้าสิบก็โอเค
ต่อไปดูของใครดี
แบงค์แบงค์แบงค์
อ่าของแบงค์ก่อนแบงค์ก่อนอาจจะพิมพ์ข้อมูลให้เรียบร้อย
อยากดูคะแนนมากอ่ะโอ้โห
อ่าใครใครจะเป็นคนปิดให้
ไม่หน้าตาอยากกลับบ้านนะ
กดให้อ่ะ
อ่าอ่าพร้อมไหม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 อืมวิชาแรกไหม
สาม สองหนึ่งเพื่อ
อ่าเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยเราไม่ใช่เปิดมาเลขด้วยนะ
โอ้ยเจ็ดสิบเอ็ดโอ้ไม่น้อยนะเนี่ยไม่น้อยไม่น้อย
คณิต
ต่อไปคณิต
คณิตเหรอ
ได้ข่าวได้ข่าวแบงค์อยู่สายสีคำนวณป่ะ
คำนวณแล้ว
อ่า
คำนวณต้องยี่สิบ up
อ่ะพอไหม
สามสองหนึ่ง
อ้าว
ยี่สิบ up ไง
ไม่สู้เราไม่สู้นะคะอ่ะต่อไป
สามห้า
วิชาวิทย์
วิทย์
โอ้ยวิทย์เหรอ
วิทย์ปีนี้ peak peak จริง
ก็ก็พอได้อยู่นะ
อ่ะพอได้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าพอได้เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่อ่ะ
อ่าอ่ะหนึ่งสองสาม
น่า
อ๋อสี่สี่
เกินที่คาดเปล่า
มันมันทำไมมันวิทย์มันไม่เอาสลับกับเลขวะ เลขทำเต็มเวลาเลยไม่
เออแต่ว่าเลขเลขก็ได้เยอะนะเออ ต่อไปก็
สังคมมันสุดท้ายได้ป่ะ
อ่าสังคมอันนี้ลุ้นใช่ไหม
อ่ะเลื่อนเลื่อนข้างบนขึ้นมา
อ่าอ่าเลยข้างบนข้างบนอ่า
เลื่อนเกินทำไงนะ
อ่า หกสิบว่าหกสิบอ่ะพอดีหกสิบเอ็ดจุดสองห้าอ่าก็เกินคาดเนาะ
อ่ะสุดท้าย
อ่าต่อไปสังคม
สังคม
สังคมนะครับก็เปิดเลยแล้วกัน
อ้าวอ่า
สองสาม
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
อ่า
โอเคครับผมเอ็ดก็พอใจ
ก็โดยรวมก็โอเคนะเออคะแนนก็เกินมีทุกวิชาปะ
คะแนนแบงค์อะพอใจหมดเลย เพราะว่าแบงค์อยู่ในเกณฑ์ไทยสังคมอังกฤษที่แบงค์วางไว้ขอ หกสิบ up อะแต่พอแบงค์เห็นของเพื่อนก็เออไทยมันได้เยอะกันจังวะอะไรเงี้ยมันก็ไทยก็อาจจะยังไม่เยอะมาก คะแนนวิชาภาษาไทยนะครับก็ พอใจนะ ส่วนคะแนนวิชาเลข อันนี้ก็พอใจแต่ว่าเพราะว่าแบงก์ก็ ติวมาแค่ไม่กี่บทไงแล้วเราก็กะมาเอาบทนั้นแล้วก็น่าแล้วไอ้คะแนนที่ได้มาก็น่าจะมาจากบทนั้นแหละ พอเราก็พอจะทำได้ ก็พอใจ วิทย์พอใจไหมได้สี่สี่มันก็เยอะอยู่นะในความคิดแบงค์นะก็เกือบครึ่งก็ก็พอใจนะ ส่วนสังคมอันนี้ก็พอใจเพราะหกสิบเอ็ดมันก็น่าจะเป็นมันน่าจะเยอะนะมันไม่รู้ว่าใครใครอะไรอะไรเรียกอะไรเรียกว่าแบบเยอะหรือน้อยอ่ะ เออแต่คิดว่ามันก็โอเคแหละ ถ้าเราทำได้อังกฤษก็ ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ดูดูยังดูน้อยอยู่เลยภาพรวมนะครับ O-NET ในความคิดแบงค์นะของแบงค์เนี่ย ก็ออกมาดี เพราะว่าคะแนน คะแนนรวมเนี่ยมันก็สองร้อยกว่าๆเออแบงค์ก็พอใจนะมันก็โอเคใช้ได้ไม่คิดว่าจะสามารถยื่นได้แต่อาจจะไม่ใช่คณะคณะภารกิจที่แบบมีโอกาสติดมากสูงเนี่ยแต่ถึงจะเป็นคณะอื่นเนี่ยแบงค์ก็ยังโอเคที่จะเรียนได้แบงค์ขอแค่แบบเรียนเรียนที่คณะอย่าไปยึดติดมากอะไรเงี้ย
อ่ะเจมส์พร้อมไหมถามถามใจเจมส์ก่อนอย่าดม
จะเป็นลมไหมเอายาดมไหม
โอเคได้
หายใจเข้าอ่ะ
เตรียม ซี พี อาร์ อ่ะขึ้นมาแล้ว
ถึง มาละ
ไม่
ภาษาไทย
คะแนนเต็มหนึ่งร้อยสาไทยหวังเท่าไหร่
ภาษาไทยหวังเจ็ดห้าบวก
เจ็ดห้าบวกอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันจะอะไรอ่ะ
อ่ะ สามสองหนึ่ง
อ๋อ เจ็ดเจ็ด
เจ็ดห้า
ก็เกินนะเออ
อ่า
โอ้เลขวิทย์เหรอ
อยากมาเท่าไหร่อะเท่าไหร่ดีเลข
เลขเหรอยี่สิบสามสิบก็พอแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
สาม
อ่ะห้า
เฮ้ยเท่ากันเลย
ห้า
เอ้ยเท่ากัน
เท่ากันเลย
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้ว
นี่เรียนเลขแค่สองคาบต่อสัปดาห์
น่า
อ่ะต่อไปวิชาวิทย์
โอ้วิทย์วิทย์ไม่โอเคอ่ะ
เวท
เอ้ยไม่
ทำไม่ทันด้วยไม่ทำเลยอ่ะไม่ได้ทำฟิสิกส์เลย
เอาเหรอยังงอ ก็มาลองดูกัน
ก็ประมาณยี่สิบสามสิบสามสิบสี่สิบ
อ่าเห็นเห็นนิดนึงอ่าพอไหมหนึ่งสองสาม เฮ้ยพอกับคณิตนะอืม
เออ พอๆกับคณิต
โอเค
เค
สังคม
ก็ถือว่าเกินมีนประเทศนะสังคมอันนี้เจมต้องคาดหวังใช่ไหม
อยากได้หกสิบบวกก็โอเคนะ
อ่าหกสิบบวกเดี๋ยวลองดูกันเท่าไหร่
เห็นแล้วกิน
เห็นแล้วเหรอยังไม่เห็นเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
น่า
อ่า หกสิบเอ็ด
เท่ากับแบงค์
โอเค
อะไรนี่เรานี่เราข้อสอบกันปะ
นั่งข้างกัน
กิจนี้ก็ทำไม่ทันเหมือนกัน
อ่า
อยากได้สักห้าสิบ
อังกฤษห้าสิบใช่ไหมโอเคห
อยากได้ห้าสิบ
เลื่อนลงมาหน่อยได้ปะ
นึ่งอ่าเลย
อ่ะจะได้ปิดปิดข้างล่างปิดลงมา
อ่าอังกฤษนะหนึ่งสองสาม สี่สิบ
ยี่สิบออกไม่เป็นไร
ก็ดูครบแล้วช็อก <laughs> ช็อกว่าทำตามกัน
หายใจ ลึก
มาปิดคอมไปไม่ดูไม่รู้ไปไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เปิดเกมเล่น
เออไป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 
ได้ตามที่คาดเลยยกเว้นอังกฤษได้น้อยกว่าที่คิดไว้ ก็โอเคแหละ อืมโอเค วิชาแรกที่ดูก็เป็นวิชาภาษาไทยครับ ก็คะแนนค่อนข้างที่จะโอเค แต่จริงๆก็อยากได้เยอะกว่านี้คณิตศาสตร์ก็โอเค วิทย์ก็ อืมนั่นแหละ ก็เข้ากับเลขๆเลยประมาณนี้ก็โอเค ส่วนสังคม นี่ก็โอเคเลยนะ ก็โอเคไม่ได้น่าเกลียด แต่ถ้าดีอยากเยอะกว่านี้ก็ดีนะ อังกฤษอันนี้อังกฤษได้น้อยไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ผิดหวังอ่ะ อยากได้เยอะกว่านี้ห้าสิบห้าห้าอ่ะหวังว่าอย่างเนี้ยก็ทำได้อยู่นะ น่าจะ แพ้ผิดอะไรยังงงอ่ะน่าจะอยากจะได้เยอะกว่านี้ ถ้าคิดว่าทำได้ดีกว่าเก้าวิชา เพราะเก้าวิชานี้ทำไม่ทันเลย reading ยาวมากครับ พอหลังจากที่ดู O-NET แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ โอ้ส่งผลอย่างยิ่ง <laughs> เพราะว่ามันได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการยื่นเข้าคณะรัฐศาสตร์จุฬาแต่มันยังไม่รู้ gat pat รอบสองอ่ะ ก็ถ้าคำนวณรอบแรกก่อน ไม่ไม่ ไม่ไม่เยอะอะคุณอยู่ในขั้นเสี่ยงอ่ะ อืม ก็ต้องรอดูว่ารอบแอดเจมจะปรึกษาพี่ลาเต้พี่ๆทีมงานคนอื่นก่อนว่าจะยังไงดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะที่ รู้คะแนน O-NET แล้วก็มันแก้อะไรไม่ได้แล้วมัน O-NET มันก็สอบได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตด้วยมันว่าจะติด <laughs> ตัวเราไปตลอดชีวิตก็สู้ๆครับคิดว่าหา ถ้าคำนวณคะแนนแล้วมันไม่ได้อ่าตามที่เราคิดไว้คณะที่เราตั้งใจไว้ก็ลองดูคณะนั้นแหละ แต่ว่าลองดูมหาลัยอื่นๆดีกว่าว่าเพราะว่าอย่างน้อยแล้วก็เราได้เรียนในสิ่งที่เราชอบนะครับ ก็อย่าไป เคร่งเรื่องมหาวิทยาลัยมากเกินไปครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ แล้วก็พวกเราต้องติดทุกคนครับผม แอดมิชชั่นครับ เด็กหกศูนย์ครับผม
กิริยาสมศักดารุณี เยื้องกลายพาที สมกุลสตรีสีงามวิลา ตอนนี้เพิ่งบูมเสร็จค่ะเดี๋ยวกำลังแบบถ่ายรูปกล้องไหนพี่อยู่ มี
ก็มินเป็นเหมือน เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ของเพื่อนๆ ถ้าไม่มีเงินในบัญชีก็ให้มาถามมิน มีไหมโอนให้หน่อย ก็จะมีวลีเด็ดว่าแบบยืมก่อนได้นะ เพื่อนก็จะเป็นหนี้ตลอดเวลา